เฮ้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 
ฉันเบื่อจังเลย ทั้งวันเนี่ยฉันเอาแต่ทำเรื่องพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ เผาหนังสือ เล่น Overwatch ชนะ ไม่ก็แพ้ กดติดตามไว้นะ ช่อง EverHope เนี่ยมันดีจะตายวิ่ง แล้วก็ นายคงเพิ่งตกลงมาใหม่สินะ
อืม
งั้นฉันจะสอนอะไรนายให้นะว่าข้างล่างเนี้ยมันเป็นกันยังไง <laughs> โลกเนี้ยเนี่ยนะ มันก็มีแค่ฆ่ากับถูกฆ่า <laughs> เพราะเหตุนั้นแหละ ทุกคนก็เลยฆ่ากันแบบไม่คิด แต่ถ้า เออ
อืม
เออ เออชิบหาย
เป็นไรแล้วพูดต่อดิพูดต่อ
เออไม่เป็นไรมั้งอ้ายอ้ายอ้ายโอ้ยโอ้ยปล่อยกูเดี๋ยวนี้เลยนะ กูไม่เคยไปทำอะไรมึงแบบนั้นเลยนะ นี่
แล้วมีปัญหาอะไรแหละ ไม่อยากจะแตะต้องเด็กแบบกูเลยยังไง
เฮ้ย <laughs> นั่นเธอกำลังยุ่งอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วนั่นเธอกำลังจะทำอะไรอ่ะ รอมุกตลกของฉันใช่ไหมล่ะ
อืม
<laughs> แล้วก็นะ มีเรื่องอีกแล้ว เออจำน้องชายของนายได้ไหม อะไรนะ น้องชาย
นึกเคสุดแสนดีของนาย
ว้าดิว เฮ้ย น้องชายที่แสนแย่ของนาย อย่ามาพูดเรื่องนี้เลยนะ มันเสียเวลารู้ไหม ฮะ Do you have a bad time เฮ้องั้นก็ได้นะ บรรยากาศข้างนอกแสนงดงาม นกร้องขับขาน ดอกไม้ผลิบาน เฮ้ย What? อ้าว ว่าไง
มันกล้าดียังไง
เฮ้อฉันน่ะทำงานได้ดีใช่ไหมล่ะเฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้อ
ฮะ
อืม อ่าโอเค โอเค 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 เออ ดูหน้าของนายสิ เออเดินไปดูไม่ได้นี่หว่าฮะ เฮ้ย
เฮ้ย ฉันยังรอด ฮะ
เออ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เออ โอ้เดี๋ยว ตายไปซะไอเด็กเวนเฮ้ย
นี่
โย่
นี่
เฮ้ย
นี่แน่
อืม
แล้วทีนี้ นายก็ตายไปซะเถอะนะนี่คว้าง
เออ เฮ้ย ไม่ใช่เธอคนเดียวหรอกนะที่หลบได้ <laughs>
เนี่ย
เธอไปได้ไม่ไกลหรอก <laughs>
นี่นี่
หลังจากที่เธอได้ฆ่าทุกคนให้ตายไป ทุกๆอย่างมันก็แย่ลงไปหมดเลย
อืมอ่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออแต่ฉันก็ต้องวนไปวนมาในไทม์ไลน์เนี่ยนะ เออฉันระเบื่อจริงๆกับเด็กพวกนี้เนี่ยนะ เออเธอคงจะได้ตายในนรกอย่างสมใจเธอแน่นอน เฮ้ย เอ้ย ฉันไม่รู้จะเอายังไงกับเธอแล้วนะ เออ เออ <laughs> ฉันรู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรฉันยังไหวอยู่ <laughs> เออ เออ เออเธอยังรอดอยู่อีกงั้นเหรอ เออ เออ เออเออเออเดี๋ยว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 เออ เออ เออเดี๋ยวก่อนนะพวกเดี๋ยวก่อน เออ ฉัน ฉันรู้สึกว่า มันยังมีบางสิ่งบางอย่างในตัวนาย ที่ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันเชื่อว่า เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้อีกครั้งหนึ่ง นะ งานของฉันจะได้ง่ายขึ้นด้วย มาเถอะเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ วางอาวุธลงสิ แล้วเราก็จะกลับกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง นะ
อืมอ่าอืมอืม อืม อืม อืมยำ อืม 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 อื
ตายไปเถอะ <laughs> เออ เธอไม่เข้าใจหรอกว่าฉันรู้สึกยังไง แต่ว่าฉันจะเป็นคนล้างแค้นให้ทุกๆคนเอง <laughs> เธอต้องตายในสักวันหนึ่ง เฮ้ย เธอคิดว่าเธอจะชนะได้งั้นเหรอ เธอจะไม่มีวันผ่านฉันไปได้หรอกนะ อืม
What the fuck?
เออ เออ เธอ ยังรอดอยู่อีกเหรอเนี่ย เออ ฉันจะใช้ Special Attack แล้วนะ เฮ้ย ยังไม่หยุดฟันอีก งั้นฉันจะใช้จริงๆละ เออ Special Attack เออ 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 เตรียมรับการโจมตีครั้งต่อไปของฉันได้เลย เออ แน่นอน มันไม่มีอะไรเลย และเธอก็จะไม่ได้เป็น turn ของเธออีกต่อไป
เทิร์น
เออ เออ มันไม่ใช่ turn ของเธอ เธอโจมตีไม่ได้นะ
ได้ ฉันจะอยู่เฉยๆ
ใช่ ฉันต้องอยู่เฉยๆ และฉันก็จะ
ว้าว กิม
เออเธอคิดว่าโจมตีฉันเออ เออ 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 อ้อ เออ เออ เธอ เธอ ฉันเตือนเธอแล้วนะ เออยังไงก็ตามฉันจะไปกิวบี้ล่ะเออ เออ เออเปเปรัต ต้องการอะไรไหม
วาวี อืมอืม
อืม วันนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน
อืมนี่นี่
ฮะ นี่เธอคือ
จิม
เออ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  อ้า โอ้ ฮะ เป็นไง ฉันไม่เคยทรยศเธอเห็นไหม แล้วก็ ฉัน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 สามารถช่วยเธอได้นะ ฉันฉันช่วยเธอจริงๆนะ ได้โปรดได้โปรด นะ ฉันช่วยเธอแล้วแต่ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย งี้ อ่ะ yes อ่ะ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 เออสวัสดี ว้า หวัดดี ฉันคาร่า ฉันเป็น partner กับเธอเอง
แน่แน่แน่
แล้วก็ เราจะต้องมา ลบล้างโลกนี้กัน หุบปากนะวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันบอกให้หุบปาก ก็ ฉันมีข้อเสนอให้นะ ว่านาย จะลบไหม โลกนี้ เกมนี้ เธอเลือกที่จะลบสินะ เยี่ยมมาก ขอบคุณที่ได้เป็น partner ร่วมกัน ลาก่อน
Stop it and bite.
The clock is ticking.